ตักจนกว่าดาดค่ะเราต้องตักเบาๆตักจนกว่าดาดใหญ่ไม่ได้ เจ๊
ได้อยู่นี่ ได้กี่ตัวลูก
ได้สี่ตัวค่ะ
เราใส่ได้สิบบาทเปล่าๆก็ได้
ว่าได้ยีเก็บแล้วนะกี่ตัวตัวห้าบาทเอง
มามาแล้ว
ปลาซอสค่ะปลาเกิด
ป้า ป้าป้าบอลลูน
นี่ไงดีว่าเพื่อนนะ
เรามันกัน
ว่าเรา
ใหญ่
ว้า
ขายดีไหมเมื่อคืนเราขายดีเนาะ
ไม่หมดแล้ว
ได้ไม่ดี
เนี่ยได้ยังมาไปไปมาเดี๋ยว
คนไม่มี
ได้ตังค์ดีได้เอามา
โทษนะคะ
ไปไป ได้เอามาตาแล้ว แม่จ้าก็จะมานั่ง
เสร็จเราจะแบบที่บ้านมีกันเลย
จบเรียงเหรอ จบเรียง
แต่ว่าก็ได้นุกก็เด็ก
เดี๋ยวแต่คนจบ
ตักไปกี่ตัวเลยนะ
โอ้เก่งเหรอ
โอ้ย ตัวห้าบาท อืมลุดลุดลุด
ป้า
ว้าวหมดแล้ว
ป้าทำไรอ่ะ
ตักฟ้าเลย
ตักกันที่
โอ้จะได้ตักขึ้นมาตัวห้าบาท
มาเสียเบียร์นะ
แต่ว่าตักกะเนียนตัวห้าบาท
เองขอโทรมาได้ไหมมั่วอย่างนี้เดี๋ยวถึงอ่ะ ตักคนเรือ
เอ้ยสิบบาทอะไรมั้ย
อันละสิบบาทค่ะตักจนกระดาษขาดค่ะพี่
อะไรสิบบาทตักจนกระดาษค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวทุ่งสงนะครับที่ให้การ
ได้กี่ตัวเลยอ่ะ ป้าจ่ายเบียร์นะ
ได้
อุดหนุนในส่วนของสหกรณ์ไทยช่วยคนไทยเพื่อค่าครองชีพนะครับ
อย่าเอาไอ้ตัวใหญ่นะตัวใหญ่
นี่ค่ะ ไม่มีเหรอ
ในว่างๆก็ขอเชิญพิเศษเลยนะครับ
ตัวใหญ่ไม่ได้ใช่ไหม
มันมันมันขาด ได้แต่ว่าครั้ง
ยินดีต้อนรับ
เด็กกา
เดียว
นะครับคน
นี่จะ
ต้องเล็ง
ทุ่งสง
ได้
ให้ดี
แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับในส่วนของ
เด็กกานี่
มันได้แค่ตัวเดียวถ้าตัก
กองบัญชาการช่วยรบที่สี่นะครับในส่วนของจังหวัดทหารบกทุ่งสงและกองพลทหารราบที่ห้านะครับ
ต้องลองครั้งแรกที่ไม้ยังไม่เปียกค่ะ
ได้แล้วแล้วเดียวก็จบแล้ว
ที่ ให้รถทัวร์สนามนะครับในส่วนของกองพันส่งกำลังและกองการยี่สิบสี่กองบัญชาการ
ที่ใส่ตักหนักได้แบบนี้
กี่ตัวจ้ะ
ช่วยรบที่สี่นะครับมา
มาแล้ว
ได้สามตัว
จำหน่ายนะครับจำหน่ายผัดหมี่ราคาช่วยคนไทยเลยสิบห้าบาทนะครับ
ช่วยเหลือตัวเองเลย
สิบห้าบาทที่สำคัญนะครับเจ้าที่ผัดหมี่เนี่ยโสดหมดเลย
เปล่าที่เลย
ไม่ได้เขาเลย
นะครับ โสด
ไอ้ตักให้ได้
ไอ้
หล่อด้วย
ก่อนนะไม่ต้องท่าน
ก็ไม่ให้ตักแล้วปะนั้นแล้วนี่เอานี่เอา
นะครับ อายุขนาดนี้ยังโสดนะครับถือว่า รักษาเนื้อรักษาตัวได้ดีมากนะครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับสำหรับท่านสหกรณ์จังหวัดนะที่ให้เกียรติอยู่
เอา มาอีกสิบ
นี่ไปหนูก่อนน้อง
ภาย ในงานนะครับจังหวัดสงขลา
พอแล้วพอแล้วเนี่ย
พี่ไปตัวเดียว